เดี๋ยวมื้อต่อไปเจ๊ปานจะเอาไข่แดงเค็มมายำนะคะ
แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โปะด้วยเกลือ ทับลงไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำไข่แดงเค็มทำจากไข่ไก่แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงเค็มของเจ๊ปานนะคะ สูตร 1 วัน เอามาทำยำไข่แดงเค็มได้เลย ขั้นตอนแสนง่ายเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมไข่ไก่เป็นไข่ไก่สดฟองใหญ่หน่อยนะคะ แล้วเจ๊ปานก็จะเอาตรงที่พื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างไม่ใช่ปลายแหลมแบบนี้ เราจะเอาตรงบริเวณกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนสันช้อนเนี่ยเคาะลงไปเลย เพื่อให้ แตกบริเวณด้านบนนะคะ ให้ไข่เนี่ยเขาร้าวบริเวณด้านบน ไข่เริ่มร้าวแล้ว สามารถแยกออกจากกันได้แล้ว เราก็จะเอาบริเวณสันช้อน ค่อยๆกรีดให้บริเวณไข่เนี่ยออกมาเป็นทรงที่ แกะออกมาได้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลย ทีนี้ ถ้าไม่มีแบบนี้นะคะ เอาไว้กรองไข่ขาวเนี่ย ก็ใช้มือเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานมีที่กรองไข่ก็เลยเอามากรองแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จะใช้เกลือแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปใน ไข่เลยค่ะ ใส่ลงไปในไข่ ประมาณนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็น ฐานข้างล่าง เสร็จแล้วถึงจะค่อยเอาไข่แดงที่เราแกะออกมาได้แบบนี้ หยอดลงไปในไข่ที่เดิมเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โปะด้วยเกลือ ทับลงไปเลย เป็นการดองเกลือนั่นเอง ดองในไข่แบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจะทำกี่ใบก็ได้นะคะ เจ๊ปานก็ทำประมาณนี้เอาไว้ทานมื้อหนึ่งนะคะสำหรับไข่แดงเค็ม หลังจากนั้นเราก็หาฝาปิด เจ๊ปานมีกล่องที่ใส่ไข่เป็นแผงแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆไม่มีแบบนี้จะใช้แผงไข่ที่เราได้มาตอนซื้อก็ได้ แล้วตอนปิดเนี่ยหาพลาสติกมาแรปเพื่อให้เขาผนึกเอาไว้จะได้ไม่โดน สัตว์แมลงหรือว่าโดนแดดโดนลมนะคะ เราเอาวางไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ไข่ที่หมกเกลืออยู่ เรามาดูด้านในกันเลยค่ะ ค่อยๆแหวกเอาเกลือออกก่อนนะคะ ไข่ไก่ก็จะ แข็งตัวเป็นก้อนได้เร็วกว่าไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าเนื้อไข่แดงเขาจะไม่หนึบไม่แข็งมาก แล้วก็ตอนนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ปานจะกระเทาะเปลือกออกนะคะ เพราะว่าข้างในก็มีเกลือด้วย เรามาดูว่าไข่ไก่ทำไข่แดงเค็มได้เหมือนไข่เป็ดหรือเปล่า อันนี้ที่เกลือด้านในนะคะ โอ้โห ได้เหมือนกันเลยค่ะ แข็งเหมือนไข่แดงเค็มของไข่เป็ดเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอาเกลือออกก่อน แล้วก็กระเทาะเปลือกออกมาเลยค่ะ ด้านในจะได้เอาเกลือออกได้ โอ้โห ได้ไข่แดงสีสันน่าทานมากๆ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ได้ไข่แดงแบบนี้แล้ว เอามาแช่น้ำล้างน้ำเลยนะคะ เอาเกลือออกก่อน เพื่อนๆที่ชอบทานยำไข่แดงเค็มนะคะ ใช้ไข่ไก่ได้เลย ต้นทุนถูกกว่า แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ แค่หมกเกลือแบบนี้วันเดียวก็ได้ทานไข่แดงเค็มแล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปเก็บแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ เอาไว้ทำทานอาหารมื้อต่อไป เมนูยำต่างๆ หรือว่าเอาไปใส่บ้าจาง เอาไปใส่ขนมเปี๊ยะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเมนูที่ใช้ไข่แดงเค็มนะคะ เดี๋ยวมื้อต่อไปเจ๊ปานจะเอาไข่แดงเค็มมายำนะคะ ตอนนี้ก็เก็บปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ก่อน สำหรับมื้อหน้า ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไข่แดงเค็มทำเองง่ายๆจากไข่ไก่ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ